สวัสดีจ้าวันนี้เข้าอุดรอีกแล้ว how you feeling my love why why w e c o m e to อุดร today เฮ้ still there still there only just ขอบคุณทุกคนนะคะ thank you thank you for everyone อันนี้อันนี้ say thank you to everyone thank you to everyone for about your finger and if anyone's got any ounce of n o u n s about them they'll come down and hunt down the person ตอเยที่มันต้องไปทำกันที่ m ี i โอเคค่ะค่ะตอนนี้คือหิวมากหิวมากมากมาอันนี้ผงกะรีผัดผงกะรีทะเลค่ะแล้วก็อันนี้ขาวผัดอเมริกันแล้วก็อันนี้น้ำหมูผัดน้ำมันหอยกาผัดน้ำมันหอยกาบกนนินก่อนว่าจะอร่อยไหมหิวหิวมาก นั่ e ขอันไปรั่งวา t งาอย่างไ่าอยางไ e อะไ h อะไรอะไร a ะไรอะ i รอะไรอะไรอะไร h ะไรอะไรอะไรอ m e รอะไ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 ่อะไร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 อไรอไระไะมรอะไระไรวไะอะากอะไ่ะอะไรอะไรอะอะไรอองะะาอ่ะออรอรอออ Drop me sausage, can you get hold of me sausage? What? What? Yeah. Okay. I can't get hold of me sausage because of my finger. Can you get hold of me sausage? Hot. It's really hot. So